นี่ในถนนในยะลาครับหน้าโรงแรมยะลา สี่แยก ตรงถนนศรีบำรุง ก็มีป้ายศูนย์การค้าโพลิเซียมนะครับ มีอะไรวัย นักเลงขาสั้นอะไรทุกอย่าง เป็นชีวิตประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดยะลาครับ ที่เห็นว่ามีการ ใช้จักรยานยนต์ใช้รถยนต์ไปมาปกติเนี่ยครับ ขับไปขับมาปกติ ได้เห็นนักศึกษา ใส่ชุดนะครับ สวมเครื่อง แบบ ชาวมุสลิมนะครับ น่ารักน่ารัก ก็บรรยากาศ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ กินแล้วเหรอฟรี
เรียบร้อยลงเขาลงบัญชี นู่น
ว่าแล้ว
ไม่จริงๆเขามีคูปองฟรีแต่ว่าพี่บอลไม่ได้ขอคูปอง
อ๋อมันต้องขอตอนเมื่อวานเช็คอิน อันนี้บรรยากาศถนนในยะลาครับ นู่นเลยครับ นี่ มัสยิด
รถตารถ เดี๋ยวจะกลายเป็นบรรยากาศตอนนี้ผมกำลังโดนทับอยู่ครับ
ก็เช้านี้ครับวันที่ 8 ตุลาคม 2557 ครับ ที่หน้าโรงแรมยะลารามา โฮเทล วันนี้เราพักชิลๆที่นี่ครับ